Okay, can we have a recap of the event today? This is the grand opening and everything, and also the teammate.
Yeah. Yeah, yeah. So today actually we are celebrating the grand launch of Decathlon Pattaya. But like I said, it's not just about Decathlon Pattaya, the store. We want to promote sport in Pattaya, in this region, in the eastern region, build sport awareness and build the sporting community in uh, Pattaya. And also we wanted to use to show you that we have real sports passionate teammates inside Decathlon, and the three examples that you saw, or the four examples that you saw today.
โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราเอ่อทีม ดีแคทลอน นะคะ เรามาเปิดตัวอย่างเป็นทางการสำหรับ store ดีแคทลอน พัทยานะคะ ไม่ใช่แค่มาร่วมเฉลิมฉลองนะคะ แต่ว่าเราอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันคุณค่าของการเล่นกีฬา ให้เกิดขึ้นในเมืองพัทยาในจังหวัดชลบุรี และภาคตะวันออกของประเทศไทยค่ะ พิเศษไปกว่านั้นนะคะ นอกจากการส่งเสริมการเล่นกีฬาแล้วเนี่ย เราอยากจะใช้โอกาสนี้ในการเล่าเรื่อง teammate ของ ดีแคทลอน นะคะ ที่เป็นนักกีฬาตัวจริง นักกีฬาระดับประเทศ passion ของเขาในการเล่นกีฬาให้กับทุกท่านได้เห็นค่ะ ทั้ง สี่ ท่านที่เมื่อกี้โชว์บนเวทีโชว์โรยตัวลงมา นั่นคือภาพแทนของ ดีแคทลอน teammate ทุกคนค่ะ
ความพิเศษของดีแคทลอนสาขานี้มีอะไรครับความพิเศษของดีแคทลอนสาขานี้มีอะไร
Okay, what is the special for Decathlon Pattaya?
What is special is that um, it's a store that also you can experience multiple seventy sports. It's a store where you can try and test products for free above in our playground. We will also have some local partnership uh, with different sport communities like uh, the Paddle Club, like the Royal Navy. We, the idea is to engage sports in this uh, region.
ค่ะเอ่อความพิเศษของ ดีแคทลอน พัทยานะคะ นอกจากอุปกรณ์กีฬาที่มากกว่า เจ็ดสิบ ประเภทกีฬาแล้วเนี่ย ลูกค้าทุกท่านยังสามารถทดลองอุปกรณ์กีฬาของเราได้ฟรีนะคะ สามารถสนใจผลิตภัณฑ์ชิ้นไหน สามารถเอาขึ้นไปทดลองเล่นที่สนามกีฬาหรือ playground ด้านบนได้ โดยที่ไม่มีข้อจำกัดใดๆนะคะ อันนี้คือส่วนที่หนึ่งนะคะ ส่วนที่สองคือ ดีแคทลอน พัทยาเนี่ยเป็นเหมือนตัวแทนในการบิวหรือการส่งเสริมคุณค่าของการเล่นกีฬา ให้กับให้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของคนในชุมชนนะคะ เราทำงานร่วมกับ community ต่างๆ หรือภาคภาครัฐภาคเอกชนในการส่งเสริมคุณค่าตรงนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกองทัพเรือนะคะ หรือ Padel Club นะคะ รวมถึงกกทภาคหนึ่งแล้วก็เมืองพัทยาด้วยค่ะ
มองตลาดเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์กีฬาหรือเกี่ยวกับเรื่องกีฬาเนี่ย
What is the market trends uh, of the sport industry in Thailand?
It's, let me say it's, it's positive. Um, the, the market right now is, let's say, quite, uh, up and down, but for sport, it's quite positive because, uh, sport now is not just about playing, it's about health, it's about the environment. So we believe that the sport market will only evolve.
ค่ะเอ่อภาพรวมของตลาดเอ่อกีฬาในประเทศไทยนะคะ เป็น positive trend ก็คือเอ่อมีแนวโน้มที่ดีค่ะ ต่อให้เอ่อเศรษฐกิจโดยรวมเนี่ยจะขึ้นขึ้นลงลงแต่ sport trend หรือว่า demand ของเอ่อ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 อุตสาหกรรมกีฬาในประเทศไทยอะค่ะ เป็นเรื่องที่มีการเติบโตและมีแนวโน้มที่ดี เพราะว่าสปอร์ตหรือการกีเออหรือการเล่นกีฬาเนี่ยไม่ใช่แค่ออกกำลังกายละ แต่ว่าเรามีสปอร์ตเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวัน เป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพ เป็นเรื่องของการดูแลตัวเองและให้คุณค่าของตัวเองค่ะ
ปีนี้เราตั้งเป้าสอง digit ใช่ไหมครับ เรามีวางแผนกลยุทธ์ยังไงบ้างครับ
We are expecting double digit growth. Uh, what is the key strategy?
We would like to, yeah.
What is the strategy to drive the the, the, the growth?
The strategy to drive the growth in Pattaya?
For in uh, uh, for Decathlon Thailand uh, in this year?
Yeah, the most important is, uh, for us, Decathlon to be visible, because today we are not so visible, mainly in, uh, Bangkok. And that's why stores like this in Pattaya, in Phuket, in Chiang Mai, where we open, we will create more awareness and, uh, and, uh, give the opportunity for sports uh, in the local communities. So, and we believe there is a need for sport products in Thailand, and, uh, with us and with many others, we will fulfill this, uh, need.
การเติบโตในเรื่องของธุรกิจนะคะ เราตั้งเป้าที่จะเติบโตเป็นตัวเลขสองหลักนะคะ คุณดิเลนบอกว่าเราจะเรามุ่งมั่นในการที่จะสร้างการเติบโตนั้นให้ได้นะคะ โดยโดยที่เราอยากที่จะเน้นในเรื่องของการสร้าง branding หรือการสร้างความรับรู้เอ่อเกี่ยวกับแบรนด์ดีแคทลอนในประเทศไทยให้มีมากขึ้นนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรายังไม่ได้เป็นที่รู้จักเอ่อใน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 กลุ่มเอ่อผู้ใช้งานหรือว่าคนเล่นกีฬาโดยรวมนะคะ เพราะฉะนั้นปีนี้เราตั้งตั้งเป้าหมายที่จะสร้างการเติบโตของแบรนด์นะคะ และทำให้แบรนด์เข้าถึงได้ง่าย ไม่ใช่แค่ตะวันออกภาคตะวันออกหรือพัทยา แต่ว่าทั่วประเทศรวมถึงเน้นที่กรุงเทพมหานครค่ะ
เขาบอกตัวเลขได้ไหมครับว่าเขาบอกตัวเลขได้ไหมครับว่า ปีที่แล้วเนี้ยเราคือได้ได้เท่าไหร่ครับ แล้วปีนี้คาดใช่ครับปีนี้คาดหวังไว้จะโตกี่เปอร์เซ็นต์
เติบโตปีที่แล้วใช่ไหมคะ What was the growth from your last year is double digit?
It was, uh, let's say it was good growth.
Single, yeah, single digit.
Yeah.
อ่าเราเติบโตค่ะ ปีที่แล้วปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ เราเติบโตได้ดีระดับหนึ่งนะคะ มีผลกำไรผลประกอบการที่น่าประทับใจมากๆ แต่ว่าเราจะทำให้ดีขึ้นในปีนี้ค่ะเอ่อยอดขายปีที่แล้วเติบโตเป็นตัวเลขหนึ่งหลักค่ะ ซึ่งปีนี้เราตั้งเป้าที่จะเติบโตเป็นตัวเลขสองหลักค่ะ
เดี๋ยวขอถามนิดนึงอะค่ะว่าที่พัทยาเนี่ยไม่ใช่แต่ละชั้นแต่ละชั้นเนี่ยถ้าคนเข้ามาเนี่ยก็คือจุดเด่นของคนที่จะเข้ามาซื้อสินค้าและข้างบนไม่มีร้านด้วย อยากให้คุณเดียช่วยอธิบาย
Uh,
ว่ามีกี่ชั้น
อ๋อ
จุดเด่นยังไง
Focusing on the Pattaya store, how many uh, levels we have? We have two levels, the ground floor and the second floor.
Okay.
And what is the highlight?
ทีละคำถาม
ค่ะ
Uh, there is
ได้ค่ะ
there is only uh, there's parking below. There's this floor, one floor, and the floor above is uh, is our playground
ค่ะ
where you can practice uh, many sports. In the future, we will plug some partners, we will connect some partners so that we can build uh, some sports that uh, maybe in this area you cannot practice, and we will try to make it possible.
ค่ะ
The, our partner, the Bugis Point, they will also add some sport partners upstairs. So I hope that tomorrow this area will become a, a sport paradise for, for, uh, for people of Pattaya.
โอเคค่ะดีแคทลอนพัทยานะคะ ประกอบไปด้วย ชั้นใต้ดินจะเป็นลานจอดรถ จอดรถได้สะดวกสบายมากๆ ไม่ต้องกลัวร้อน เพราะว่าเป็นชั้นจอดรถใต้ดินมีอะไรนะคะ อุ๊ยจำไม่ได้ค่ะ แต่แต่มากมายค่ะ แล้วก็มีลานจอดรถอยู่ด้านหน้านะคะ พื้นที่ที่เป็นร้านค้าจะเป็นชั้นหนึ่งนะคะ ซึ่งเรามีอุปกรณ์กีฬามากกว่า ห้าพัน รายการนะคะ แล้วก็เอ่อทุกคนสามารถมาทดลองได้นะคะ เรามีteammate คอยดูแล ประมาณ teammate ที่ store พัทยาเนี่ยมี สามสิบเอ็ด ท่าน รวมคุณเจ๋งที่เป็น store leader ด้วยนะคะ แล้วก็ชั้นบนชั้น สองเนี่ยเราเป็น sport playground คือสนามกีฬา ให้ลูกค้าดีแคทลอนหรือสมาชิกดีแคทลอนมาเล่นได้ฟรี มาทดลองอุปกรณ์กีฬาได้ฟรี นอกจากนั้นนะคะใน community เนี่ยโครงการเนี้ยนะคะที่ชื่อ Bugis Point เนี่ยนะคะเอิ่มทาง landlord เจ้าของโครงการนะคะจะมีการเอิ่มเพิ่ม partner เจ้าอื่นๆ นอกเหนือจาก ดีแคทลอนเข้ามารวมถึง sport partner หรือ sport brand ต่างๆ ที่จะเข้ามาสร้างให้community เนี้ยแข็งแกร่งเป็นเหมือน sport paradise ของคนพัทยาเลยค่ะ ในอนาคตอันใกล้นี้ค่ะ
แล้วคาดหมายว่ายังไงบ้างคะหมายถึงว่าในผู้ที่เข้ามาเพราะว่าตอนแรกคือมีเปิดตรงแล้วแต่คือคนโดยปกติแล้วก็รู้จักแต่อาจจะไม่ใช่กับพวกแบรนด์ใหญ่
อะไรนะคะ ขออีกทีได้ไหมคะ
ถามค่ะว่าดีแคทลอนเนี่ยค่ะ ก็คือว่ามีการคาดหวังมากน้อยแค่ไหนกับโดยเฉพาะคนไทยในการจะหรือว่าต่างชาติในพัทยาที่จะมา
ต่างชาติในพัทยาใช่ไหมคะ What are our expectations for the expat in Pattaya?
Expat in Pattaya?
Right.
For us, it's the same. Locals and expats, we don't see. Uh, uh, our responsibility is to make sport products and practice of sport accessible. It's for the local people, built for, for Pattaya people, but you also have some expats who live in Pattaya. It's for everybody.
ค่ะ
So we don't, uh, we build a project for the local, but we service it for everybody.
ไม่ต่างกันเลยค่ะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นเอ่อคนไทยที่อยู่ในพัทยาคนพัทยาเองนะคะ หรือว่า expat หรือคนต่างชาติที่อยู่ที่พัทยาทำงานที่พัทยา หรือแม้แต่นักท่องเที่ยวค่ะ เราอยากจะทำให้กีฬาเป็นเรื่องที่เข้าถึงได้ง่ายสำหรับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคนพัทยาเองหรือเดินทางมาจากที่ไหน หรือมาอยู่ที่นี่เพื่อการทำงาน เราดูแลทุกคนเพื่อทำให้สปอร์ตหรือกีฬาเนี่ยเป็นเรื่องที่เข้าถึงง่ายอยู่ในชีวิตของทุกๆคนแล้วทุกคนจะได้healthy ไปด้วยกันค่ะ
Maybe last question, sorry, last question.
สุดท้ายให้เชิญชวน Okay, uh, may we invite um, people here to join Decathlon Pattaya, come to visit us and anything.
People outside? You know?
People outside, people, uh, Pattaya people.
Oh yeah, of course. Yeah, with pleasure. It's built for Pattaya people. So everybody from Pattaya should be here.
เอ่อคุณเดนเลนบอกแน่นอนอยู่แล้วนะคะ ที่ดีแคทลอนพัทยาต้อนรับทุกๆท่านนะคะ เพราะว่าเราสร้างที่นี่เพื่อทุกๆคน เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่จังหวัดไหน ทุกคนเป็นที่ต้อนรับของเรามากๆค่ะ แล้วก็เอ่อคาดหวังที่จะได้พบทุกคนที่นี่นะคะ ที่ดีแคทลอนพัทยาแล้วก็ดีแคทลอนทั่วประเทศค่ะ ขอบพระคุณค่ะ You want to add something?
The, yeah, I just want to say the playground we build, it's for free. You, your family, your friends, we want you to come and, and practice. You know, this is why we built. Uh, uh, it's not a model to, to make profit. It's a, it's a model to make people practice sport.
อืมเพเอ่อคุณดิเลนย้ำอีกนิดนึงนะคะ เรื่องของ playground หรือสนามกีฬาด้านด้านบนนะคะ ชั้น สอง ของดีแคทลอนพัทยา และดีแคทลอนทั่วประเทศที่มี playground นะคะ ใช้งานได้ฟรี เราไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อเหตุผลทางธุรกิจ การใช้งานฟรีไม่ได้ช่วยให้ดีแคทลอนขายดีขึ้น หรือยอดขายเพิ่มขึ้น แต่เพราะเรามีจุดประสงค์ในการอยากให้ทุกคนเข้าถึงกีฬามา enjoy sport ด้วยการมีสุขภาพที่ดีร่วมกัน เพราะฉะนั้นเรียนเชิญทุกท่านมาใช้ได้ฟรีเลยค่ะ Thank you ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ Thank you ดีเลย.